คือในระยะหลังนี่คุณป๋อเป็นคนที่ หลงเมียรักเมีย
มาก
มาก
หมั่นไส้
มาก มากจนคนอิจฉาอย่างที่ว่านะฮะคนอย่างแพทย์ที่จะอิจฉาเป็นอย่างมากนี่คือ IG นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เคยเห็น จะอ่านให้ฟังว่าคุณป๋อเนี่ยขึ้นรูปของคุณเอสวยๆแบบนี้นะฮะแล้วเขียนว่ายังไงรูปนี้คุณป๋อเขียนไว้ว่ามีแฟนหรือยังครับ นะฮะดูนะครับจะจีบเมียตัวเองครับ รูปนี้ขึ้นมาแล้วบอกว่ามีแฟนเป็นเกาหลีชัดๆอันยังอาเซโย
อันยองอาเซโย
อันยองอันยอง
เราชื่อเกาหลีอะไรดี
ก่อนให้คุณอาอ่านเกาหลีอ่ะ แกพูดให้คุณอาฟังก่อนเซ จากอันยองเป็นอันยังแล้วเนี่ย เอ้ยอันยองอาเซโย
บังเอิญเป็นคนอีสานเป็นคนอีสาน
นะอันหยางว่า
อันนั้นอย่าง
อันหยางวะ
รูปนี้ไม่มีภาษาเกาหลีแล้วนะ ผมอยากได้เบอร์คนนี้จังจุกรูจะโทรไปจีบอ่ะจุกรู นี่คุณป๋อเขียนนะฮะ
พี่ป๋อ
ลงรูปสวยๆ
อายเนาะ
เขินไหมคะ
อายนะ ไม่เขินแต่อาย
เนี่ยก็คือคนรักเมียนะครับดูรูปนี้นะฮะ
อายอ่ะ
นี่ประกาศออกสื่อเลยนะฮะไม่ใช่เล่นๆนะครับไม่นะครับผมไม่ได้หลงเอ ผมแค่รักเขาเท่านั้น ก็เลยลงรูปเขาคนเดียวฮิว
เขิน บางทีก็
แฮชแท็กเชิญท่านไปอ้วกได้เลย <laughs> นี่ฮะนี่ครับเขาก็รู้นะฮะว่าเขาหวานมาก
พี่ป๋อเอารูปจากไหนอ่ะ
ก็จากใน IG เอ๋บ้างบางทีเขาก็ขอว่าวันนี้มีรูปไหม เอ๋ก็บอกว่าก็ไม่มีก็มีแค่รูปไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเออส่งมาให้พี่
แล้วก็มารูปนี้ครับรูปนี้แหม close up เลยรูปนี้สวยมาก
อันนี้สวยมากพี่เอ๋แพทชอบรูปนี้มาก
เก๋มาก คุณป๋อขึ้นมาสั้นๆว่าเฮ้ยเมียใหม่
มากถึงต้องมากดไลค์
โอ้โห
สวยจริงอ่ะ
สวยจริงอ่ะเฮ้ยเมียใหม่ ชอบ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 ครับ
เรียกชาวบ้านเลย
ชอบครับคุณป๋อชอบรูปนี้
คือเราลาอยู่บ้านเขาเป็นอย่างนี้ไหมพี่เอ๋แบบเนี้ย
ไม่เป็นเชื่อไหมอ่ะ
มีไหมที่แบบ วันนี้สวยมากนะรัก
อยู่กันสองคนเขาก็จะมีแบบ เวลาลูกขึ้นนอนหรือว่าทุกคนไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ใส่แว่นอันนี้ดีเนาะ แล้วเขาก็เดินไป
เออ
ชมแบบ
อ๋ออะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เบาๆ
แล้วก็แบบเอ๋แล้วก็หันมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เอ๋
เฮ้ย
นี่อ่ะ
พี่เป็นอะไรอ่ะเอ๋ง งมากพี่เป็นอะไรอ่ะ
ดีอ่ะ
ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้ไม่เป็น
ไม่เคยเป็นเลย
เราถามเขาไหม พี่ถามเขาไหมว่า
ก็
พี่บอกหนูได้ไหมว่าพี่เป็นอะไรช่วงนี้
คือถามเขาคือเมื่อก่อนเนี่ยคือเขาเป็นคนไม่ชมเลยไม่เคยชมอะไรเลย
อยู่กันมากี่ปีรู้จักรวมทั้งหมดเลยกี่ปี
14-15 ปี
อืม
ไม่เคยชมเลยค่ะพอมาช่วงหลังๆเนี่ยค่ะช่วง 2-3 ปีเนี้ยเขาก็จะชมก็เคยถามเขาบอกว่าอ้าวก็เมียพี่สวยทำไมอะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ หรอพี่ก็คนเดิมนะเนี่ย